สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะ Toyota Legender 2.4 ขับ 4 ค่ะ Sigma 4 ปี 2022 จดใช้งานปี 2023 ค่ะ คันนี้นะคะมาในราคา 1,290,000 บาทค่ะ สภาพรถเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ black top หลังคาดำเนาะ ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาค่ะ พร้อมกับแต่งนะคะคำว่า Legender แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ รวมไปถึงนะคะตัว เซ็นเซอร์นะคะเขามีให้รอบคันนะคะ ได้ black top หลังคาดำหล่อๆนะคะ กับโฉม Legender ค่ะ ตัวยางของเขาเนาะเป็นยางปี 2022 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ อัลลอยสี two-tone แบบนี้ค่ะ ขอบ 20 ออกโรงงานค่ะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองข้างให้แบบนี้เลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวภายในเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดแดงเนาะเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ แล้วก็มีcentral lock ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเสียงค่ะ ลดเสียง รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนค่ะ แล้วก็cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีพร้อมหมดเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัว Air Auto นะคะ คันนี้เขาก็จะมี traction control ด้วยนะคะสำหรับตัวขับ 4 นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีเป็นเกียร์ 4 แบบนี้เนาะทางด้านของตัวเกียร์ก็จะเป็นออโต้นะคะ ตัวนี้มี Eco Mode Power Mode ค่ะ แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะออปชันก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ อันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ภายในของเขานี่นะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ลูกค้ายอดฮิตตลอดกาลเนาะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวแบบ Light Guiding นะคะ รวมไปถึงนะคะ กล้องมองหลังก็มีพร้อมนะคะสำหรับคันนี้จะมาพร้อมกับเครื่อง 2.4 นะคะดีเซลค่ะ ตัวฝาท้ายสามารถปิดเปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ ที่นี่ที่เดียวเรามีกว่า 20 คันเลยนะคะ ตัวแอร์ราวเขามีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้า ให้ดูตัวยางนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ยางปี 2022 นะคะ ตัวเบาะเขาไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่ค่ะ ภายในห้องโดยสารก็จะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับ Toyota Fortuner หรือ Toyota Legender ค่ะ ที่เดียวเรามีกว่า 20 คันเลยนะคะ ลูกค้าหรือสนใจเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะโทรสายโดยตรงเลยนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ